ตัวนี้นะครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับ วันนี้พามาชมนะครับสำหรับรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับเป็น คูโบต้า L สามสี่ศูนย์แปด DI ครับตัวนี้รถเดิมๆนะครับสภาพถือว่าพร้อมใช้งานยางนะครับก็โดยรวมจากระดับสายตาก็สักประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใครสนใจนะครับคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์สามสูบ Direct นะครับสองเพลา โฟร์ wheel ขับเคลื่อนสี่ล้อครับได้อุปกรณ์สองชิ้นนะครับใบด้านหน้านะครับพร้อมกับผานพรวนนะครับราคาจะอยู่ที่ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทนะครับส่วนถ้าลูกค้าเอาไปสองชิ้นเออสามชิ้นพร้อมโรตารี่นะครับราคาก็จะจบอยู่ที่ สองแสนสองหมื่น บาทครับอ่าเครื่องยนต์เป็นสามสูบ Direct Injection ครับสองเพลา โฟร์ wheel ครับเสียงท่อลั่นๆเสียงท่อเพราะๆเลยนะครับ นะครับ แปดเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังครับแปดเกียร์เดินหน้าสี่เกียร์ถอยหลังนะครับลุยหล่มลุยนาน้ำสบายๆครับกับสามสิบสี่ DI นะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาดสามสูบ Direct Injection ครับ อ่าสำหรับใครที่มีงบไม่เยอะนะครับอยากหารถไถไว้ใช้งานไว้ดันไว้ไถครับมาเลยตัวนี้นะครับสภาพพร้อมใช้งานนะครับ รถเดิมๆนะครับสำหรับคนงบน้อยนะครับอ่า ถ้าดันแล้วดับก็แสดงว่าคลัตช์ยังดีอยู่นะครับแต่ว่าถ้าถ้าดันแล้วเจอหนักๆแบบนี้ถ้าไม่ดับนะครับก็แสดงว่าคลัตช์ลื่นแล้วนะครับอ่า มามาชมชุดท้ายนะครับ ท่อสูตรครับท่อสูตร ท่อสูตรนะครับยางสวยนะครับยางสวย นะครับอ่ะปัดเลย รถพิษณุโลกนะครับ สี่พันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ชั่วโมงการทำงานครับ เครื่องยังเดิมๆนะครับเครื่องไม่เคยแกะไม่เคยรื้อครับ ดูน้ำหม้อน้ำครับ น้ำไม่ดันนะครับ เครื่องไม่หลวมไม่ไอครับใครสนใจครับ หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน บาทครับขายเป็นเงินสดแล้วก็สามารถออกผ่านธกสได้นะครับสนใจติดต่อสอบถามหรือเข้ามาลองระบบดูได้นะครับที่ร้านณัฐแทรกเตอร์ครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับท้ายคลิปฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ